สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเกณฑ์ 5 ข้อ สำหรับซื้อหุ้นถูกในราคาปัจจุบัน ประการที่ 1 นะครับ ก็คือ DE ไม่เกิน 0.8 เท่า หมายความว่าเพื่อนๆนะครับ เปิดไป ที่ เว็บไซต์นะครับของหุ้นตัวไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ หาดูว่า DE เนี่ย ไม่เกิน 0.8 เท่าใช่หรือไม่นะครับ ประการที่ 2 ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้น ในรอบ 10 ปีนะครับ โต 33% ขึ้นไปนะครับ ประการที่ 3 มีการจ่ายปันผลตลอด 10 ปี ที่ผ่านมานะครับ คืออย่างน้อย 10 ปีขึ้นไปจะดีนะครับ ประการที่ 4 PBV นะครับ 0.7 เท่าลงไป ก็คือซื้อในราคามีส่วนลด 25% ขึ้นไปนั่นเอง ประการที่ 5 อัตราส่วนเงินปันผล จะต้อง 5% ขึ้นไปนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ หุ้น อสังหาริมทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ LALIN นะครับ LALIN Property Public Company Limited นะครับ เรามาดูอัตราส่วนของหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ปีล่าสุดปัจจุบันนี้หนี้สินรวมอยู่ที่ 7,084 ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้น 9,209 ล้าน คิดเป็น DE อยู่ที่ 0.76 นะครับ ก็คือต่ำกว่า 0.8 นะครับ ต่อมาก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้น กำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ย เราดูเว็บไซต์ jitta.com นะครับ เพราะว่าเขาจะมีย้อนหลังไปประมาณ 9 ปี 10 ปี เพื่อนๆก็เอา กำไรสุทธิ ต่อหุ้นเนี่ย 3 ปีแรกเนี่ยนะครับ บวกกันแล้วก็หารด้วย 3 ก็จะได้ 55 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ย 3 ปีนะครับ 3 ปีต้นแล้วก็ 3 ปีท้าย ถ้า 10 ปีนะครับ เราก็มาดูกันว่า 3 ปีท้ายเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ 3 กว่าๆนะครับ เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ ที่อัตราการเติบโตที่ 127% นะครับ ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ผ่านเกณฑ์ 33% นะครับ แล้วคราวนี้ มีการจ่ายปันผลเนี่ย10 ปีขึ้นไปใช่หรือไม่ หุ้น LALIN เนี่ยนะครับ ก็จ่ายปันผลเนี่ยเกิน 10 ปีแล้วนะครับ จนถึงปีปัจจุบัน แล้วคราวนี้ก็ PBV นะครับ อัตราส่วน PBV นี่ก็คือ Price to Book Value เนี่ย มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเป็นอย่างไร มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 9.96 บาทต่อหุ้น แต่เขาขายให้ ในราคาส่วนลดนะครับ ก็คือมีส่วนลดราคา 25% ปัจจุบันนี้เพื่อนๆซื้อได้ในราคา 7 บาท 45 สตางค์นะครับ อันนี้ก็เคยขึ้นไปถึง 10 กว่าบาทนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ ค่าเกณฑ์ก็คือ PBV นะครับ ต่ำ ก็คือ 0.75 ลงไป ประการที่ 5 เงินปันผลนะครับ อันนี้โดยเฉลี่ยแล้วก็ 10 ปีนี่ก็ 5% นะครับ 5 ปี 5% 10 ปีก็ 5% ขึ้นไปนะครับ ในปีล่าสุด นี้นะครับ ปีนี้เขาจ่ายปันผลสำหรับ LALIN เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อนๆก็ เอา ปันผลต่อหุ้นเนี่ยนะครับหารด้วย ราคา เพื่อนๆก็จะทราบว่าอ๋อ ปีนี้ LALIN เนี่ยจ่ายปันผล อยู่ที่ประมาณ 6% นะครับ วันนี้ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบว่าเกณฑ์การคัดสรรหุ้นถูกนะเวลาเราจะซื้อหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ย มีอยู่ 5 ข้อนะครับ